เอาจับโทรศัพท์ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายลีมาเก็บผัก ชวนพ่อชวนแม่มาเก็บผัก ชวนอ้ายชวนน้องมาเก็บผักเด้อพี่น้อง เก็บผักไปลวก เก็บไปขาย มัดใหญ่ๆ ขายมัดละ 10 เท่านั้นเด้ บ่ขายหลายเด้ เห็นมาเด้อพี่น้อง เห็นมาเด้อ
ยังไง จับไปเก็บทีละ
ข้อยสิจับแล้วก็สิไปเก็บนำตัว ไปเก็บช่วยกัน เก็บไปแล้วล่ะ ครึ่งหนึ่งแหละ เก็บหลายล่ะ มาเด้อพี่น้อง มากัด มาเด็ด เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อ สิหักให้ส้ม โป๊ะนั่น โอ้ย โพดหลาย เฮ็ดจังนั้น ผักกาดจะได้มาโพดแต่พี่น้อง มาเด้อ เอาไปลวกเด้อ นั่น เก็บผัก เก็บผัก มาเก็บผักนำกัน เฮ้ย ผักสวยมากเลยพี่น้อง ผักกาดกวางตุ้งเด้อพี่น้องเด้อ เก็บผักกาดกวางตุ้งไปขาย มาเก็บแต่เช้า สวยมากบ่ได้ หลานน้อย มันไผอยู่นำหลานน้อย เก็บแต่ดึก มาเก็บแต่ดึก โอ้โห โอ้โห เอาตา โอ้ย ผักอันก็ได้ สมามึงนี่หมอมีฮอดหม่องไป โอ้ย เซ เซ ฮะ นี่ผู้ซอย ผู้ซอยก็เก็บคือกัน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 นั่น เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นั่น มันหลายหลาย บ่มีหม่องไปหม่องมา หกพี่น้อง หก หกพี่น้อง หก เก็บไปแล้วรอบหนึ่งก็บ่ทันเบิด โอ้ย งามหลายพี่น้อง งามหลาย จบ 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 จังซี่แหละพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ให้มาเก็บนำกันเด้อ นำยายลีพาเพลิน บ่ได้ลวกสู่กิน เอามาคุหน่อยสิใส่ ไว้ถ้าใส่ หนอนก็มี ปลอดสาร ปลอดสารพี่น้องปลอดสาร นี่ฟังเสียง ฟังเสียงหักพี่น้องฟังเสียงหัก นั่น เก็บหมด แตกออก ฟังเสียง ถอนออกนำ นี่ งามบ่ งามบ่ท่านผู้ชมงามบ่ ใครสนใจสั่งมาเด้อพี่น้อง งาม ฟังเสียงหัก โอ้ ยินแต่เสียงคนซะ ผู้น่ะผู้ซอย ผู้ซอยผู้หนึ่งเก็บซอยกันพี่น้องมันหลาย กะหว่านไปพอปานนั้นอยู่มันคือมาหลายแท้วะ โพดเอาเหลือเกินพุ่นน่ะ โอ้ย ผักบัว เจย่อง แต่เจย่องทำ ดูแลสวนนี่ ค่าลูกค่าเต้าค่าหลานน้อย คือจั่งซี้คือดึงออก ดึงออกจาก ผักบัว ดึงออกจากผักบัว อึบ หักเอา อุ้ยต้นนี้มึงพี่น้องมึงสิดู หักให้เบิ่งนั่น เบิ่งม่วนบ่ มันแต่ต้นใหญ่ๆ มันแต่ต้นใหญ่ๆ ฟังเสียงหักโปะ โปะ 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 จิ้มน้ำพริกลวกจิ้มน้ำพริก ต้มจิ้มน้ำพริก งามหลายงามหลาย นี่ พุ่นนะต้นพุ่นกำลังดอกกำลังจูมผู้ผู้พี่พี่ ท่านผู้ชมเอ้ย มาเก็บผักกับยายลีพาเพลิน เมื่อยแล้วเด้นี่ ก้มไปก้มมาก็เมื่อยอันผักเสี้ยนก็เป็นดอกไวๆเก็บนำก็บ่ทัน คันอยู่อย่างนี้ก็ได้ คันยามบ่อึดก็คือบ่อึดแท้เนาะ โป๊ะ โป๊ะ ฟังเสียง ปลอดสาร หนอน ขี้หนอนกับปานนั้น เอ้ย บ่แม่นขี้หนอน ขี้แมงบุ้ง เอาบ่ถืก มาเด้อพี่น้อง เห็นมาเด้อ เก็บผักไปขายกับยายลีพาเพลิน มาซอยขายเนี่ย มาซอยซื้อเนี่ย มัดใหญ่ใหญ่พี่น้อง คืนกำไรให้ลูกค้า โอ้ย เมื่อยละ ท่านผู้ชมเมื่อยแล้ว ปวดหอบ มันสิเบิดอยู่บ่มื้อนี้ มันบ่เบิดดอก มันเมื่อยแล้ว ได้หลายแล้ว ฟังเสียงหัก ฟังเสียงหักกับฟังเสียงเศร้านำพร้อม ยามมื้อเช้าก็เศร้าเด้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้บ่เฮ็ดหยัง กินแต่ผัก บ่มีกับข้าวเลยพี่น้อง หมูก็แพงแพง กินผักบัดนี้ กินผักกับไก่ เมื่อยแล้วพี่น้อง เมื่อยแล้ว โอ้ย พุ้นนะ ดอกมัน ยอดมัน หักโปะ คือเหยียบมาหัก ให้บอลบ่หลีกเหยียบหัก เฮ้ยหักจังได๋ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำนี่เด้อพี่น้อง แม่ลูกอ่อน เป็นลูกอ่อนได้เสมอนี่เปิดอู บ่ได้ไปซ้ายมาใส่ เปิดอูเปิดอู เปิดอูบ่ได้ไปใส่มาสายสิไปใส่ก็บ่ได้ กอดแต่ถุงเงินถุงทองนั่นน่ะ บ่ได้มาลกหญ้าลกยุงผักหอมกันหลาย มีแต่แนวหลายหลาย ตัวนี้เอาออกจากผักบัวตัวนี้ บ่ออกบ่ ไว้นี่ละมันงันกันอยู่นี่ละ มันหอมแดงอยู่นี่ละ เอาไปกินสวีเดนเด้อ ไปกินนอร์เวย์เด้อผู้ใดก็ได้เด้อ มาบ้านเฮาก็กินผักนี่ล่ะ ช่วงโควิดบ่ต้องไปกินหยังทั้งนั้นน่ะ ปลูกกิน เอาไปให้เป็ดนำให้เป็ด ให้เป็ดกิน พี่น้องมาเก็บนำกัน อึบ ฟังเสียงเด็ด ดังโปะโปะ ดังโปะโปะ ออกเมือแล้วบัด พอละหลายหลาย ขายย่านขายบ่เบิด ว้าย เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่หัก นี่ ตัวนี้มันเอา มันพอเอาก็เอาโลด เพราะว่ามัน ว้าย เอ้ย มีแต่หนอน หยาดนีด หยาดนีด แต่แมงบ้ง แต่แมงบ้ง มีแต่แมงบ้ง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนี่เด้อพี่น้องเด้อ ฮะ เก็บอยู่ เก็บบ่ติล่ะ สิไปมัดอีก มัดไว้กะละมังแล้วทีนี้พี่น้อง นี่มาเก็บวางนี่ นี่ เออ มันดอกสูงๆ นี่พอมึง หักโลด ตัวนี้ให้หนานผัก ถอนทิ้งเลย หลายๆ พี่น้องพุ้นน่ะ กำลังเอาเมืออีกแล้วพุ้นน่ะ ผักจียอง เฮ้ย มันกะโพดอีหลีอีหลอมึง เหง้าหอมแดงน่ะนะ แต่ละเหง้า แต่ละเหง้า พุ้นน่ะ เท่านี้ก็พอเท่านี้หลาย โอ้ ตายหมื่น เฮ้ย เผลอบ่ได้เด้หมื่น จียองแล้วก็บาน้ำคือกัน บาน้ำหดอยู่ ก็คือหมื่นแท้นะ นี่ลงกระเทียมนี่ อยู่หน้า อยู่หน้านี่หว่านผักหอมสองอันสิออกบ่พี่น้อง ผักหอมสี่ หอมแดง ผักกาดตีนหมี ผักชี ผักหอมแดง อู้ เพียบเลย อยู่ในบ้านก็ปานนั้น เบิ่งแหน่ละมัดละ 10 บาทเด้นี่ ยายลีพาเพลินเฮ็ดมัดละ 10 เบิ่งให้ข้อยเบิ่งแหน่ มัดใหญ่หรือมัดน้อย โอ้ย มัดจั่งใดมาโพดแท้ เอามันถึงใจโลด คืนกำไรให้ลูกค้าพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสนใจทักมา
ผู้เฒ่ากินบ่คาแข้ว
เออ ผู้เฒ่ากินบ่คาแข้ว
กันลวก
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หลายๆ คุณทั้งสองกระถางบ่ทันได้เฮ็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พุ้นน่ะ สวัสดีค่ะ